คือธรรมดาเป็นรวดรวดทั้งตัวแต่ที่ไม่ดีแรงตอนนี้ไม่ดีแรงอ๋อ The body now the only uh, little bit ธรรมดาบางคนก็ตัวสบายสองคน The massage is all the body he working many many things แต่ตอนนี้เขาจะเลี้ยง One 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 day do 50 50 percent One day he b r n g 50

อ่าให้นั่งให้นั่งให้นั่งพักพักพักก่อน